สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ผมกับน้องนนท์นะฮะ จะมากินพริกนะครับผม พอดีเมื่อวานน้องบอกว่าอยากกินพริกนะครับ วันนี้ก็จัดให้ตามคำขอเลยนะฮะ วันนี้มีทั้งสีเหลือง สีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับผม
ครบชุดเลย
เรากินวันนั้นสีอะไรอร่อย
สีเหลืองอร่อยสุด ผมว่าอร่อยสุดละ
<laughs> ผมนี่ไม่อยากกินเลยนะทุกคน แต่นี่คนคนบอกว่า ลองเอามาจะกินให้ดู นี่ก็เลยจัดให้
ไม่ไม่ไม่ได้พูดเลยไม่กินดูแค่บอกว่าอยากกินเฉย
<laughs> เอาจริงดิ ไปไหนมาวันเนี้ย
ไปทัศนศึกษามา
ที่ไหน
แต่แพร่
อ๋อจังหวัดแพร่
ใช่
ไปดูอะไรบ้างอะ
รู้หลายที่
ไปแพะเมืองผีไหม
ไม่ได้ไป
รู้จักไหมแพะเมืองผีอะ ฮะ อืม อร่อยเลยทุกคน
เหมือนกินแอปเปิลไม่ได้แบบผสมกับแตงอ่ะ แอปเปิลผสมกับแตงอ่ะ
อืม
อืม
มันหวาน มันไม่เผ็ดเนาะ
ใช่ แต่มีกลิ่นพริกนิดนึง
มีกลิ่นพริก อืม
แล้วกินกับพวกตำเนี่ยสุดยอด
อืม
กินกับพวกตำอ่ะ
ตามอร่อยเหรอ
สุดๆอร่อยมาก
ไม่เคยกินสักที
เราพี่แล้วเราก็กินกันไม่ใช่เหรอ
แล้วเพชรเราไปกินกับอะไร
อะไรนะ <laughs> กุ้งนี่เออกินกับกุ้งน้ำจิ้มเออกินน้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม อืม
อร่อย
มันมีน้ำเลยเนาะ
ไม่น้ำ
ในในตัวพริกมันมีน้ำแล้วก็เราจิ้มอ่าน้ำพริกเกลือ มันเลยหวาน
ใช่แล้ว คงไม่ท้องเสียหรอกมั้งพี่เอ็ม
มีเกลือด้วยน้ำตาลด้วย ไม่หรอกมั้ง
นี่นี่พี่เกลือทำไง
<laughs> ผมจะลองกินสีเหลือง
อันนี้เหม็นเขียวไหมพี่เกมสีแดง
อืม ไม่ กัดก็เลยก็แล้วกัน แล้วไปไหนอีกนะ ลืมถามเลย
โอ้ไปหลายที่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมมองนอน
อ่า ทำผานางคอยไปไหม
ไป
อ๋อ
ขึ้นไปปวดขามากถ้ำนะ
อือหือ สีเหลืองจืด สีแดงอร่อยใช่
อ๋อไม่หวานนะ
สีแดงน้ำเยอะ แล้วก็หอมหวาน
อ๋อ นี่มันผลไม้ดีๆนี่เอง
อืม
อืม
ปกติผมไม่ชอบนะทุกคน ผมไม่ชอบกลิ่นของพริก
ไม่ชอบเหมือนกันอ่ะแต่ชอบมันหวาน
พริกเม็ดใหญ่ผมไม่ชอบ ผมจะชอบพริกขี้หนู กลิ่นของพริกเม็ดใหญ่พี่ไม่ชอบเลย
นี่คือหนูมันแบบ ออกกินเป็นเผ็ดอ่ะมันไม่เหม็นเขียว
พริกขี้หนูกลิ่นหอมไง
อืม
ข้างในจะมีเม็ดนิดนิดเดียว ตรงหัวนี่
ไหนลองหน่อย
สีเหลืองจะเน้นหวาน
อ่ะ
แต่อันเนี้ยมันมันจะมีน้ำเยอะ สีแดงอ่ะ
อืม
เนาะ
ออกแปลกๆนะไม่รู้ <laughs> รู้สึกว่าอันนี้อร่อยกว่า
พี่ชอบสีแดง สีเหลืองมันจืดครับทุกคน สำหรับผมนะ ไม่รู้ว่า ลูกนั้นอาจจะอาจจะอร่อยก็ได้แต่ลูกผมลูกนี้จืดนิดนึง
มาลองชิมดู
อือหือ
อืม แอปเปิลเนี่ยเหมือนแอปเปิลเลย โอ้โห หลอกหลอก
เขาเอาอะไรรถมารับอ่ะรถทัวร์เหรอ
รถทัวร์ไปตั้งแต่ตีห้า
ฮะ
ไปตั้งแต่ตีห้าขับรถไปอ่ะ
โอ้โห
ผมขับรถไป
แล้วออกจากโรงเรียนกี่โมงอ่ะ
หกโมงครึ่ง
โอ้โหเออดีนะครับผม ไปได้หลายที่
คนขับรถขับอย่างน่ากลัว
เนาะ
ปาดซ้ายปาดขวาหืม แล้วรถมันเป็นสองชั้นโยกไปโยกมา
ตัวเองไม่ได้ชินกับการขึ้นหรือเปล่า
ไม่ชอบเลยแหละนั่งรถอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบอะ
ผมเนี่ย เป็นอะไรที่ชินกับการนั่งรถมาก
อืม
เพราะว่าเดินทางบ่อย
รู้นะทำไมกินกับการนั่งรถอะ
ไม่ ดวงพี่มัน เหาะเหิน ไอเล่ร่อนไง
เอ๊ะใช่เปล่า
เพราะว่า
เหาะไปทำอะไร
นั่งรถบ่อย
เหาะไปทำอะไร
ทำงานสิ
ทำงานหรือไปหาใครหรือเปล่า
ไม่ว่าจะกรุงเทพกลับมาอุตรดิตถ์
เชียงใหม่นี่ไปบ่อยสุดไหม
บ่อยเพราะว่าบ้านพี่สาวอยู่เชียงใหม่ก็ไปบ่อยอยู่
อ๋อ
ทั้งรถทัวร์ทั้งรถไฟอ่ะ
ผมยังไปไม่ถึงห้าจังหวัดเลย
เดี๋ยววันหลังจะพาไปเชียงใหม่ พาไปดู ฝรั่ง
อ่า
อืมเอาไหมฝรั่ง
เออ เออ
แต่เขาเห็นเขาไม่เอาหรอกฟันหรอ
อืม
เดี๋ยวจะพาน้องไปกาดฝรั่งไปดูฝรั่ง
ไปดูทำไม
เอ้า เผื่อจะได้แฟนเป็นฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยไง
ว้าย
นนจะได้
พูดอังกฤษไม่เป็นนะเนี่ย
นนจะได้ go inter
อือฮึ
yes no okay ก็พอแล้ว
อือฮึ
อ้าวสีเขียวยังไม่กินแล้วนะเดี๋ยวต้องกินสีเขียวนะ ก็ไม่เผ็ดอะไรทุกคนกินได้แบบง่ายๆกินได้มีกลิ่นพริกแค่นั้นเอง
อืม ทำให้ลูกนี้บิดเบี้ยว
ต้องถามเขาว่าทำไมรูปเป็นแบบนี้
เหมือนมือคนเลยนิ้วมืออะ โอ้โหอาย
<laughs>
น้ำกระเด็นติดหัวเลย กินให้หมดก่อน
มันกรอบแล้วก็มันมีน้ำอยู่ในตัวด้วย
รู้จักมันรู้สึกมันมันจะเขียวๆนิดนึงสีแดง
นิดหน่อย อืม พริก กินเข้าไปเลยนี่พริก
เอากินให้ผมดูเลย
บอก
น่าจะเผ็ดอ่ะ
ความเผ็ดของพริกมันอยู่ตรงไหน
อยู่ที่ลิ้นเราไง ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่
ทำไมไม่ใช่ลองเอาลิ้นแตะเพดานแล้วกิน
ไม่ได้ไม่ได้ถามถึงไม่ได้ถามที่คนถามที่พริก
ใส่ที่เม็ดมัน
แล้วคนเผ็ดตรงไหน
ลิ้น ยังไง เคยโดนหลอกมาก่อน
ฉลาดมาแล้วทุกคน
โอเค
ที่แรกกล่าวว่าจะเอาควายดอนมาเลี้ยงตอนนี้ฉลาดขึ้นมาแล้วก็
อืม
ต้องเลี้ยงควายดำแล้วนะ
โอ้โหมันแตกต่างกันตรงไหนนะ
<laughs> ก็เลี้ยงเหมือนกันเนาะ
ฮะ อันนี้จืด จืดไปเลย
เจอแล้วมันเขียว
ไม่มีไม่มีกลิ่น
ฮะ
นิดนึงอ่ะ
เหรอ
ติดติดปลายจมูกนิดเดียว แต่มันออกจืด
เนี่ยว่าสีเขียวมันจะเหม็นเขียวไม่หรอ ฮะ
ๆเหมือนกินแตงโมที่ไม่มีความหวานอ่ะ จืดเลย
เทียบกับแตงโมอีกแล้ว มดนะครับผมนั่งอยู่ต้นมะม่วงนี่มดมันหล่นลงมาแบบเต็มเลยอ่ะ
มันอันเนี้ย
นี่เต็มเต็มตัว
กินดอกมะม่วง อืม
อืม ลองชิมดู
กรอบ
เขาปลูก ยากหรือง่ายทุกคนพริกอันเนี้ย เคยเห็นไหม
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวไปต้องไปเปิดในยูทูบ
เฮ้ย
ว่า
แต่เข้าตาแล้วไม่แสบนะ
ไม่แท้เพราะมันมีความเผ็ดร้อนน้อยไง เดี๋ยวต้องไปดูใน ยูทูบ ว่าว่าเขาปลูกยังไง เราจะปลูกได้เนาะ
เอาเชื่อมนะ
เชื่อมแล้ว
<laughs> แปลกดีไง
เขาเขาเอาไปนี่เขาเอาหมูหมูสับยัดใช่ไหม แล้วก็ เอาไปย่างไปปิ้งอ่ะ
อืม
เนี่ยเนี่ย
อืม เอาไปปิ้งหวานกว่านี้อีกนะ
ใช่ มันจะหอมแล้วก็มีหมูสับข้างในด้วย ชิมก่อน ไม่เหม็นเหม็นเขียวจริงเหรอ
เป็นไง
มันกินแตงกวา
จริงๆมันจืดๆใช่
จืดๆ
ให้ระดับผมว่าผมชอบสีเหลืองสุด ต่อมาก็สีแดงแล้วก็สีเขียว
แต่ไปว่าไปนะ
เฮ้ยสีเขียวแล้วก็สีแดง
มันก็จะมีกลิ่นกลิ่นแรงกว่าสีเหลืองสีสีแดง สีเขียวอะ
ก็นิดหน่อยนะผมว่าไม่เท่าไหร่ น่ากินเป็นผลไม้แหละ อือหือ
วันนี้มากินง่ายๆ ง่ายๆชิวๆ
แยกเป็นผลไม้ไหมหรือผัก
ผัก
อ่ะ เพราะมันไม่เผ็ดอะนะ
หรือเปล่า
มันไม่ใช่เครื่องปรุงไม่เผ็ดไม่เผ็ด
อยู่ในตระกูลอยู่ในตระกูลผักหรือผลไม้
เป็นเครื่องเคียงอ่ะมันเป็น แต่มันอยู่ใน น่าจะผักนะ
ผักเด็ก
เพราะว่ามันเป็นพริกไง
อืม ตระกูลผัก
ใช่ อืม อืม
ทุกคน ผมสั่งอะโวคาโดของ ประเทศเพื่อนบ้านเรามาด้วยนะพม่า
อะโวคาโดพม่า
เอออะโวคาโดของพื้นเมืองของพม่า
มันยาวเหรอหรือว่าสั้น
ก็เท่ากับไทยนะ
อืมโอเค รสชาติเขาบอกว่ามันเป็นยังไงหวานเปรี้ยวเค็ม
ไม่มีใครบอกเห็นลงในเพจอุตรดิตถ์พี่ก็เลยสั่งมาเขาเรียกว่าพันธุ์พื้นเมืองของเมียนมา
อืม
อืมพี่ก็เลยละอยากจะลองกิน
พันธุ์พื้นเมือง
เพราะว่า เห็นที่เขาแบบเขาผ่าเขาผ่าให้เราดูตรงในเพจอะ จะละเอียดมากแล้วก็สีสวยมากเหมือนดูแน่นมากเลย เนื้อ
น่าจะอร่อยอ่ะ
จะมันกว่าของไทยหรือเปล่า
เฮ้ยไทยมันกว่า
เหรอ
ใช่
โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็กินพริกครับกินไป อย่างละลูกนะครับผม
ใช่สามลูก
ก็โอเคอะรสชาติก็อร่อยผมกินไม่หมดนะเนี่ย
อร่อย ใช่
ผมกินสีแดงแล้วก็สีเขียวหมดไป
แต่ถ้าให้อร่อยผมว่าต้องเอาไปจิ้มกับนมข้นหวาน น่าจะแซ่บเลยอ่ะ
อันนั้นนะแซ่บเลยใช่ไหม
ใช่
โอเคครับผมแซ่บก็แซ่บเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวให้น้องไป
นะ
พักผ่อนก่อนนะครับผมนั่งรถนั่งลามาทั้งวันเลยนะครับผม
หูอื้อเนี่ย
เต้นไหมตึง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 
นะ ไม่ได้เต้นอ่ะผมนั่งหลับ
โอ้โหนั่งหลับไม่รู้เรื่องรู้สาไม่รู้เรื่องเขาถามอะไรไม่รู้ครูถามอะไรไม่รู้
บนรถ อ่ะ ก็ถามเพื่อนไงถามเพื่อนไง
ไม่รู้อย่างเดียว ไม่รู้อย่างเดียว
รู้ถามเพื่อนไง
โอเคครับคุณผู้ชมคลิปนี้นะฮะก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผมและน้องในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่แน่คลิปหน้าเราอาจจะกินแบบอาหารแปลกๆกับไก่ดิบอะไรเงี้ยเมื่อกี้
เอาเหรอ